โอ้ทุกคนครับที่นี่ค่อนข้างกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆมองไปทางไหนก็เห็นแต่ต้นทุเรียน หลากหลายสายพันธุ์เลย วันนี้ปอนพาทุกคนมาอยู่บนพื้นที่ของจังหวัดตราดนะครับภาคตะวันออก เรียนตามตรงว่า รู้สึก เสียดายแทนคุณเจ้าของสวนจริงๆนะฮะเขามีเหตุปัจจัย หลายๆเรื่องนะฮะทำให้จะต้องปล่อยสวนทุเรียนที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า ซึ่งถ้าในวงการทุเรียนเนี่ยทุเรียนที่มีอายุ 6-7 ปีแล้วเนี่ย ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวได้เลยนะครับด้วยเนื้อที่8ไร่ ต้นทุเรียนรวมๆ400ต้นนะครับหมอนทองสัก300ต้น ในเนี้ยปีนี้เหนาะๆก็จะมี รายได้จากทุเรียนตรงนี้นะครับร่วมๆ2ล้านขึ้นนะครับ2.5 ล้านอยู่ละ นะเฉพาะล็อตแรกของการเก็บเกี่ยวนะ ในหนึ่งต้นก็จะมี2 ถึง 3ล็อตด้วยซ้ำนะครับผม ที่นี่จะมีเนื้อที่รวมๆ8ไร่ครับคุณเจ้าของ ต้องการให้ปอน present ให้หน่อยนะ สังเกตไม่ยาก สวนทุเรียนสวนนี้จะอยู่ติดกับ ของทาง CP นะครับ CP น่าจะเน้น พันธุ์ชะนีทั้งหมดเลย นะครับเป็นเวิ้งเลย นะ ส่วนของที่นี่8ไร่ รวม ข้างล่างจะเป็นโกดังจอดรถหรือเป็นลงนะครับขนาดเล็กแล้วก็จะมี ในส่วนของตัวบ้านนะครับพักอาศัยแล้วก็เรือนรับรอง นี่เป็นวิวทั้งหมดนะครับจากจุดนี้อยู่ ไม่ไกลจากเกาะช้างนะครับท่าเรือเฟอร์รี่ที่จะไปเกาะช้างไม่ไกลกันมากนะครับผม คุณผู้ชมท่านใดนะครับหรือนักลงทุนท่านใด มองเห็นโอกาสตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดพร้อมๆกันครับ นะว่าปอนจะพาทุกท่านดู ในส่วนไหนและ รับข้อเสนออย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับ เราลงมายืนด้านล่างนะครับเมื่อสักครู่เรา อันนี้อยู่ชานข้างบนนะครับเราลงมาจากระเบียงเมื่อกี้ หรือหอคอย นะปอนพาทุกท่านมายืนอยู่หน้าบ้าน เริ่มจากตัวหน้าบ้านเลยแล้วกันครับทุกท่านครับ บ้านหลังนี้มีบ้านเลขที่ก็คือ 109/1 นะครับ 109/1 เห็นชัดไหมเอ่ย นะแล้วก็ รวมในส่วนของบริเวณ สวนจะปีกตัวไปทางนี้นะครับทางเข้าสวนจะอยู่ตรงนี้ แล้วส่วนตรงนี้จะเป็นทั้งโรงจอดรถแล้วก็เป็นลง นะครับเป็นลง ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เดินเข้าทางข้างบ้านหรือหลังบ้านได้ นี่เป็นทางเข้าสวน ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับสวนนี้คุณภาพดีมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นก่อนเก็บเกี่ยวหรือหลังเก็บเกี่ยวก็ต้องให้การบำรุงทั้งดินทั้ง ต้นอยู่ตลอดเวลา นี่ครับ นี่เป็นบริเวณของสวนทางเข้าทั้งหมด นะครับ ร่มรื่นแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆ นี่คือบริเวณนะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อ เบื้องต้นเดี๋ยวเราไปดูตัวบ้านภายในกันก่อนนะครับ
เรามาเริ่มกันดูในส่วนของสิ่งปลูกสร้างครับ สร้างบนเนื้อที่ 1 งาน 29 ตารางวา ประกอบด้วยบ้านหลักนะครับ แล้วก็เรือนรับรองด้านหลังครับ สร้างเกือบเต็มพื้นที่เลยทีเดียว มุมนี้จะเป็นในส่วนของมุมบริเวณหน้าบ้านครับ เป็นมุมรับแขก แล้วก็มุมทานข้าว มุมนั่งเล่นนะครับ เมื่อเราเข้ามานะฮะ ก็จะมีประตู 2 ชั้น คุณเจ้าของบ้านใส่ประตูสแตนเลสให้ทั้งหมดนะครับ บ้านหลังนี้คุณเจ้าของเขาดูแลรักษาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมสังเกตว่าไม่มีรอยร้าวนะครับ รอยซึม หรือโครงสร้างแตกหัก วัสดุก่อสร้างนะครับ เห็นแจ้งว่าใช้วัสดุเกรด A ทุกชิ้น ฟังก์ชันการใช้งานของที่นี่นะครับ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน มุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของหิ้งพระนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นห้องกราบพระนั่นเองครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนเชื่อมต่อไปที่ครัวหลังบ้าน ห้องนอนแต่ละห้องมีขนาดมาตรฐานนะครับ แต่ขออนุญาตไม่ได้พาทุกคนเข้าไปนะ เดี๋ยวปอนจะพาทุกคนไปชมในส่วนของครัวต่อเนื่องเลยนะครับ เท่าที่สังเกตในมุมครัวค่อนข้างกว้างใหญ่อยู่นะทุกคนครับ ถ้าไม่รวมนับถึงข้าวของที่เยอะแยะไปหมด แสงเข้ามาด้วยบล็อกแก้วครับ ฟังก์ชันตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ถัดมาก็เป็นเคาน์เตอร์ยาวตัว L นะครับ เตาแก๊สเครื่องดูดควัน และก็โต๊ะกินข้าวขนาดใหญ่ครับ หน้าต่างมุมนี้จำเป็นมากครับสำหรับอากาศถ่ายเทเข้ามานะครับ แล้วสามารถ connect มองออกไปบรรยากาศภายนอกได้ครับ คุณเจ้าของเขาเดินสายตระเวนตามสวนทุเรียนค่อนข้างบ่อย ที่นี่จึงอุ่นใจด้วยประตูแล้วก็ลูกกรงสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ทั้งหลังเลยทีเดียว เดี๋ยวปอนพาทุกท่านออกไปชมบริเวณหลังบ้านกันนะครับ มุมนี้จะเป็นมุมในส่วนนั่งเล่นอีกมุมหนึ่งซึ่งอากาศดียามเช้ากับเย็นเลยนะ จุดนี้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างบ้านหลักแล้วก็เรือนรับรอง มุมนี้จะเป็นจุดที่สามารถเอารถเข้ามาจอดได้หลายคันเหมือนกันนะทุกคนครับ โครงสร้างค่อนข้างกว้างใหญ่แล้วก็ใส่หลังคาคลุมกันแดดกันฝนทั้งหมดนี่เป็นมุมที่เอาไว้เช็คหน้าบ้านอีกทีหนึ่ง เพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ ที่นี่จะมีกล้องวงจรปิดแทบทุกมุมเลยนะฮะ ซึ่งไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถมองเข้ามาดูบ้านได้นะครับ ระบบปั๊มน้ำแล้วก็แท้งเรามาไว้หลังบ้านนะครับ ที่นี่สะดวกสบายนะ น้ำไม่มีขาดไม่เคยแล้งครับ เดี๋ยวปอนพาทุกท่านไปดูในส่วนของเรือนรับรองบ้างครับนะ ฟังก์ชันการใช้งานก็โอเคเลย ข้างในก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆอย่างนี้มีห้องน้ำในตัวนะทุกคนครับ ซึ่ง มีการให้แสงทำให้ข้างในดูไม่มืดจนเกินไปด้วยบล็อกแก้วแหละนะครับ แล้วก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อขึ้นไปชั้น2นะ ตรงนี้ก็จะมีความเป็นส่วนตัวนิดนึงจะมีประตูสไลด์นะครับ แต่ปอนไม่ได้ดึงให้ดูนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นห้องนอนโล่งๆพร้อมทั้งหน้าต่างระบายอากาศนะครับ แทบจะไม่ต้องใช้แอร์เลยนะฮะต้นไม้ตรงนี้ ในส่วนของระเบียงนะฮะออกมาก็เป็นชานที่สามารถมองได้แบบ ครึ่งวงกลมเลยนะฮะเกือบจะรอบทิศทาง สำหรับมุมหลังบ้านตรงนี้ และในระเบียงก็ชะโงกหน้านะครับ ไปดูหรือคุยกับคนข้างล่างได้นะยังไม่หมดแค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวปอนพาทุกคนไปดูในส่วนของลงนะครับ ปอนพาทุกคนลงมาข้างล่างแล้วครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของลงหรือลานจอดรถก็ได้นะครับ ในกรณีที่ทุกท่านนะครับมาประกอบกิจการต่อแล้วมีคนงานหรือลูกน้องนะที่นี่มีให้หมดถึง3ห้องนอนนะครับพร้อมครัวส่วนตัวไปเลยนะครับและแม้กระทั่งในครัวนะทุกคนครับนี่กว้างด้วยและที่สำคัญก็มีห้องน้ำให้อีกต่างหากนะครับแยกเป็นส่วนสัตว์ชัดเจนครับระหว่างคนงานกับเถ้าแก่นะครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสวนตอนนี้ปอนพาทุกคนมาดูสวนทุเรียนของแท้นะครับซึ่งตรงนี้แหละเป็นเครื่องจักรผลิตเงินและในส่วนของพื้นที่สวนทุเรียนตรงนี้นะครับมีรวมกันทั้งหมด3โฉนดครับเนื้อที่รวมก็7ไร่3งาน79ตารางวาครับประกอบไปด้วยในส่วนของต้นทุเรียนเก่าแก่นะครับแล้วก็ปลูกใหม่ รวมๆแล้วก็เกือบ400ต้นนะ ส่วนหมอนทองนะครับอายุ7ปีจะมี237ต้นครับแล้วก็หมอนทองที่10ปีขึ้นไปจะมีทั้งหมด41ต้นนะครับหมอนทองที่แบบเก่าแก่เลยจะมีอยู่2ต้นนะครับ40ปีอันนี้ที่เก่าแก่ก็ต้นหนึ่งทำผลผลิตได้เกือบละตันนะครับต่อต้นเลยนะทุกคนแล้วก็นอกนั้นก็จะมีชะนีนะครับ5ต้นมูซันคิงก้านยาวแรงลับแลในส่วนของการทดลองนะครับว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะที่นี่นอกจากในตัวบ้านแล้วนะครับในสวนเองก็มีการวางระบบรักษาความปลอดภัยนะครับมีกล้องวงจรปิดหรือ CCTV หลายจุดเหมือนกันนะครับในจุดที่สำคัญเอาไว้สำหรับสอดส่องนะครับเผื่อมีคนแปลกหน้าเนาะแต่ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีเหตุการณ์นะครับหรือคนแปลกหน้าที่นี่ค่อนข้างรู้จักกันหมดครับผม ทุกคนครับคุณสมบัติพิเศษของทุเรียนแปลงนี้นะครับต้องบอกว่าเขาปลูกมาได้ 6-7 ปีนั่นหมายความว่า เริ่มเก็บเกี่ยวกันมาได้แล้ว2ปีครับในส่วนของผลผลิตนะฮะปัจจุบันให้ผลผลิตอยู่ที่15ตันถึง30ตันนะครับรายได้เฉลี่ยต่อปีนะครับ 2-5 ล้านบาทอันนี้หักค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วครับคนทำทุเรียนจะทราบดีครับหัวใจของการทำทุเรียนให้สำเร็จก็คือแหล่งน้ำนั่นเองที่นี่มีบ่อน้ำนะครับขนาดใหญ่ให้2บ่อผลผลิตจึงออกมาอย่างนี้ครับนะมีตาน้ำบาดาลนะครับให้2ลูกด้วยนะฮะที่นี่เขาจะเรียกกันเป็นลูกนะ เดินท่อน้ำทั้งระบบเต็มจำนวนนะครับลงทุนไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสามารถดึงน้ำเข้ามาใช้ในสวนได้ทั้งปีนะครับรวมไปถึงคลองด้านข้างเป็นคลองสาธารณประโยชน์นะครับที่ติดกับ CP ตรงนี้นะครับใช้กักเก็บน้ำและดึงน้ำมาได้ด้วยนะครับมุมนี้ก็สามารถเลี้ยงปลาได้ด้วยนะครับทุกคนสามารถทำสวนเกษตรผสมผสานเข้าไปได้อีกต่างหากครับนะที่นี่จึงครบวงจรเลยทีเดียว เอาละครับทุกท่านครับเดี๋ยวปอนขออนุญาตนะครับสรุปภาพรวมให้ทุกๆท่านได้ทราบอีกทีนะครับสำหรับรายละเอียดของสวนทุเรียนแห่งนี้ ที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลเทพนิมิตรอำเภอ
เขาสมิง
นะครับจังหวัดตราดเป็นพื้นที่ที่คนส่วนใหญ่ใช้ปลูกสวนทุเรียนครับจุดสังเกตของสวนเรานะครับหาไม่ยากครับเราอยู่ติดกับทางเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ที่ตอนนี้เขากำลังลงทุนขนาดมหาศาลนะครับปลูก ทุเรียนกระดุมกับชะนีครับ พิกัดของเรานะครับจุดสังเกตก็คือทางเข้ามาจากถนนหลักไม่ไกลเลยครับนะไม่ต้องเข้าไปลึกและเปลี่ยวครับและที่สำคัญนะครับพื้นที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงในส่วนของเรื่องน้ำนะครับทาง CP เขาดึงระบบมาไว้ใกล้ๆเราแล้วนะครับเราจึงได้รับอานิสงส์ตรงนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่นะครับของที่นี่ที่ปอนจะนำเสนอทุกท่านก็คือใช้ปลูกทุเรียนไปทั้งหมดร่วมๆ7ไร่3งาน79ตารางวาครับและพื้นที่ที่ใช้ปลูกที่อยู่อาศัยก็ประมาณสัก1งาน29ตารางวานะฮะประกอบด้วยเรือนหลักเรือนรับรองแล้วก็ เรือนที่ใช้ทำที่พักคนงานแล้วก็ลงนั่นเองครับและสวนของเรานะครับหลักๆเราใช้ ปลูกในส่วนของทุเรียนพันธุ์หมอนทองครับซึ่งเป็นทุเรียนพันธุ์ยอดฮิตนั่นเองผลผลิตนะครับหรือรายได้ต่อปีนะครับที่ผ่านมานะครับ 2-5 ล้านนะครับแล้วก็จะมีแนวโน้มที่จะขยับขึ้นสูงไปเรื่อยๆตามผลผลิตและตามการดูแลครับคุณผู้ชมครับเอาละครับนะทั้งหมดนี้นะครับบนเนื้อที่8ไร่1งาน 8.9 ตารางวาพร้อมสิ่งปลูกสร้างอย่างที่เราเห็นกันนะครับปอนขออนุญาตเสนอราคานะครับทั้งหมดนี้เพียง15ล้านบาทครับคุณผู้ชมแล้วก็ฟรีโอนด้วยครับ ต้องบอกเลยว่าในวงการทุเรียนนะครับราคาแบบนี้เป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำลงมากว่าราคาตลาดพอสมควรครับอย่างที่เรียนให้ทราบครับมีความจำเป็นจะต้องปล่อยครับแต่ก็จะเป็นผลดีนะครับสำหรับผู้ประกอบการหรือนักลงทุนท่านต่อไปนะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นครับเรามาถึงเราก็สามารถดำเนินธุรกิจต่อได้เลยนะครับแล้วก็จะมีผลตอบแทน ย้อนกลับเข้ามาได้เร็วมากครับไม่ต้องมานับศูนย์หรือนับหนึ่งใหม่นั่นเองครับรวมไปถึงนะครับข่าวดีนะคุณเจ้าของฝากบอกว่าคุณเจ้าของเขายินดีที่จะดูแลนะครับสอนแล้วก็แนะนำนะครับให้จนกว่าจะทำเป็นทั้งระบบนะครับจนกระทั่งบินเองได้เลยนั่นเองนะครับอยู่ที่ดีเทลที่พูดคุยกันนะครับเอาละครับหากท่านใดสนใจนะครับสามารถลงพื้นที่นะครับนัดหมายปอนหรือจะมาเช็คพิกัดเช็คศักยภาพของที่นี่ได้ครับว่าเป็นอย่างที่ปอนนำเสนอหรือไม่นะครับถ้าชอบถ้าสนใจนะครับฝากตัดสินใจนะครับพิจารณาได้เลยหรือจะแนะนำเพื่อนๆญาติๆคนรู้จักนะครับให้มา ดูที่นี่นะครับรับรองนะครับว่าทั้งคุ้มแล้วก็จะไม่ผิดหวังในส่วนของ พิกัดแล้วก็ทำเลแล้วก็ความคุ้มค่าในตัวของเขานั่นเองครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของสวนทุเรียนที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับหาไม่ได้ง่ายๆนะครับทุกท่านครับเป็นสวนทุเรียนที่สำเร็จรูปแล้วนะครับเรามาต่อเนื่องได้เลยครับถือว่าทั้งคุ้มแล้วก็ทั้งมีความฟุกสุดๆนั่นเองครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับเราพบกันที่นี่นะครับปอนไปแล้วสวัสดีครับ